สวัสดีครับผมพันตำรวจโทภาวัฒน์แก้วนันวรา รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สวย ผม มีโอกาสได้รู้จักกับคุณแม่อมรานาเมืองรัก เนื่องจากว่าได้มาร่วมงานวันเกิดของท่านที่ผ่านมา แล้วก็ได้มาร่วมทำบุญที่พระธาตุอินแก้วแห่งนี้ ผมมีความประทับใจว่าที่นี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งท่านได้มาสร้างพระเจดีย์แล้วก็ จัดกิจกรรมเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ผมมีความประทับใจมากครับ
วันนี้ตัวดิฉันเองเนี่ย มีความรู้สึกยินดี แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติในการร่วมทำบุญตักบาตร สามเณรภาคฤดูร้อน มีความปลาบปลื้มใจ แล้วก็ขอ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่อมรา แล้วก็คณะที่จรรโลงพุทธบาทศาสนาให้สืบไปค่ะ
ครับ วันนี้นะครับผมก็จะขอมาพูด เกี่ยวกับศีลห้านะครับกับกฎหมายไทยนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปพบกับประชาชนนะครับ ตาม หมู่บ้านต่างๆนะครับ ผมก็ได้ไปแนะนำ ศีลห้านะครับ ศีลข้อที่1นะครับ ห้าม ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ ก็จะมาเทียบกฎหมายก็คือ กฎหมายที่มีความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายนะครับ ถ้าคนเรายึดถือศีลข้อ1นะครับ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ ก็จะไม่มีคดีที่เกี่ยวกับ ชีวิตร่างกายนะครับ ฆ่ากันหรือว่าทำร้ายร่างกายกันนะครับ ก็จะอยู่ในศีลข้อที่1นะครับศีลข้อที่2ห้าม ลักขโมยนะครับ ก็จะมีความผิด ตามกฎหมายก็คือเกี่ยวกับทรัพย์ทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับยักยอกฉ้อโกง ปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์นะครับ เกี่ยวกับทรัพย์ทั้งหมดก็จะมีความผิดในศีลข้อที่2ของพระพุทธเจ้านะครับ ศีลข้อที่3ก็ กาเมสุมิจฉานะครับ ก็ห้ามประพฤติผิดทางเพศนะครับ ก็ จะเข้ากับ ความผิดเกี่ยวกับเพศทั้งหมดนะครับ ศีลข้อที่4มุสาวาทานะครับ ห้ามพูดปดหรือโกหกมดเท็จนะครับ ก็จะ ไปเข้ากับ การหลอกลวงฉ้อโกงนะครับ การหลอกลวงคนอื่นนะครับ ก็จะผิดกฎผิด ศีลข้อนี้นะครับ ศีลข้อที่5สุราเมรยะ นะครับ ก็ห้าม ดื่มสุรานะครับ ก็จะ พระพุทธเจ้าก็คงมองเห็นว่ายาเสพติดทุกชนิดนะครับ อยู่ในศีลข้อนี้นะครับ ของพระพุทธเจ้านะครับ ฉะนั้น ถ้า ถ้าเรานะครับเราทุกคนนะครับประพฤติตามศีลห้านะครับ ก็จะไม่ต้องมีตำรวจก็ได้นะครับไม่ต้องมีตำรวจนะครับเพราะไม่มีคนทำผิดเลยนะครับและทุกคนจะเป็นมิตรกันหมดทั่วโลกนะครับ และหลักของพระพุทธศาสนาที่ผมไปสอนชาวบ้านก็มีอยู่ สามข้อนะครับที่พระพุทธเจ้าสอนมานะครับสรุปนะครับ ก็ข้อหนึ่ง ทำความดีนะครับ ข้อหนึ่งทำความดีข้อสอง ละเว้นความชั่วนะครับ ข้อสามทำจิตใจให้บริสุทธิ์ครับ ถ้าท่านปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นคนดีของสังคมครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสำราญแสนหลวงผู้ใหญ่บ้านหมู่ 22 บ้านเหล่าพัฒนาครับตำบลประแดด วันนี้รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาทำบุญ สามเณรภาคฤดูร้อน นะครับและภูมิใจครับที่ได้เกิดมาแผ่นดินนี้ ได้ทดแทนบุญคุณแผ่นดินแล้วก็ได้คุณแม่อมรานาเมืองรัก ครับได้มาพัฒนาในชุมชนให้มันเจริญและคุณแม่เป็นคน ใจบุญเป็นคนศีลธรรมพัฒนาให้หมู่บ้านตลอด แล้วก็ผมพบกับคุณแม่ตอนที่คุณแม่เรียกไปว่า คุณแม่มาที่เชียงรายเราไปพบคุณแม่แล้วก็ได้ช่วยงานคุณแม่ผมภูมิใจมาก ครับที่ได้ร่วมบุญ เล็กๆน้อยๆและทำให้ ความเจริญคุณแม่ทำความเจริญไว้ในชุมชนครับ สามารถเข้ามาได้ครับในพื้นที่ คุณแม่ไม่นี่ทำบุญร่วมกันตลอดชุมชนก็ได้เข้ามาร่วมแต่ละครั้งครับ แล้วก็ประทับใจจริงๆกับทีมงานครับที่มาร่วมทำบุญกันแล้วก็ร่วมกันพัฒนาที่นี่ครับผมครับ
เจ้า
คุณแม่แนะนำตัวหน่อยนะครับ
แม่แก้วศรีวิชัยค่ะเป็นยายของสามเณร ครอบคูณค่ะสององค์
ครับผมท่านนี้ครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่ราตรีนะคะ
เอามือลง
เป็นย่าของสามเณรครอบกับคุณค่ะ ที่ได้มาบวชที่นี่ก็เลยได้มารู้จักกับที่นี่ค่ะ
ครับผมท่านนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชนีศรีวิชัยค่ะ เป็นคุณแม่ของสามเณร น้องคอบน้องคุณค่ะ
ครับ
ที่
คุณแม่ทราบข่าวในวันเกี่ยวกับงานตักบาตรในวันนี้ได้ยังไงครับ
อ๋อวันนี้ที่ทราบข่าวก็คือทางพระอาจารย์นะคะแจ้งมาว่าจะมีพิธีการตักบาตรสามเณรใหม่ที่แม่สวย
นี่
ตอนแรกเราก็ไม่ทราบว่าที่ไหนเนาะก็เลยติดต่อทางพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกว่ามาที่ เขาเรียกอะไรนะ
พระเจดีย์อินแก้ว
พระเจดีย์อินแก้วค่ะพระเจดีย์อินแก้วก็เลยมาตาม GPS ค่ะแล้วก็ขับรถเข้ามาเรื่อยๆก็มาเจอสถานที่แห่งนี้
คุณแม่
เป็นครั้งแรกที่เข้ามา
โอ้สาธุครับคุณแม่มาจากที่ไหนครับ
อำเภอแม่ลาวค่ะ
โอ้ไม่เล่าเลยนะครับ
ค่ะแม่ลาว
ครับผม เดี๋ยวผมขอทีละท่านนะครับรู้สึกประทับใจอะไรในงานวันนี้บ้างนะครับ
ประทับใจมากค่ะวันนี้ก็มีโอกาสได้มารู้จักกับคุณแม่อมราค่ะเพิ่งได้พูดคุยกัน ท่านเป็นสายบุญเนาะก็ท่านบอกว่าท่านได้มาบริจาคสถานที่แห่งนี้เพื่อ สืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะแล้วก็สถานที่สวยงามมากค่ะโอบล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็ทุ่งนาค่ะรู้สึกประทับใจมากค่ะ
ครับผม
คิดว่าถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้มาอีก
จะมา สาธุครับ
ค่ะ
คุณแม่ครับ รู้สึกประทับใจอะไรในงานวันนี้บ้างครับ
ปลื้มใจเป็นอย่างมากได้หลานบวชแล้วก็มารู้จักกับท่านอมรา เป็นเศรษฐีใจดีที่ค้ำจุนพระพุทธศาสนาค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
สาธุครับ
ค่ะดีใจมากๆไม่มีอะไรเท่าวันนี้เลยเกิดมาวันนี้เป็นวันแรกที่สุดที่ดีใจได้หลานบวชแล้วก็ ได้มาทำบุญร่วมค่ะ
สาธุสาธุครับคุณแม่
ปลื้มใจมากเลย
ปลื้มไปด้วยนะครับอนุโมทนาครับคุณแม่ครับ
และมีความปลาบปลื้มกับคุณแม่อมราที่ท่านได้มาสร้างที่นี้ไว้ให้ลูกหลานซึ่งเป็นสามเณรใหม่ที่มาบวชภาคฤดูร้อนได้มาพักที่นี่แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่มี ลูกหลานหลานมาบวชได้เป็นทายาทของ พระพุทธเจ้า <laughs> มาสืบทอดเพื่อจะให้ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ได้ร่วมบุญด้วยค่ะรู้สึกประทับใจกับที่นี่มากค่ะ
ครับถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาส
จะ
จะมาเรื่อยๆค่ะ
ก็จะกลับมาเรื่อยๆค่ะ
จ้ะ ถ้าท่านส่งข่าวแล้วจะมา
ถ้ารู้ ข่าวว่ามีอะไรก็จะมาร่วมด้วยทุกครั้งค่ะ